นี่คือสภาพของเรือสำราญมุกดาหาร ปรินเซส ซึ่งจอดอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำโขงที่ถนนสำราญชายโขงเหนือ บริเวณด่านศุลกากรเก่า จากภาพคุณผู้ชมพอจะเห็นได้นะครับว่าด้านนอกของเรือเริ่มอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมและมีการผูกเรือเอาไว้กับตลิ่ง แต่จากการสอบถามชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่เขาให้ข้อมูลว่า จริงๆก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองมุกดาหารเข้าไปบำรุงรักษาและสตาร์ทเครื่องยนต์โดยตลอด เรือลำนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากมีการเปิดใช้สะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สองมุกดาหารสวรรณเขต ซึ่งชาวประมงให้ข้อมูลว่าเรือถูกนำไปใช้งานจริงๆนับครั้งได้เลยครับ ปีหนึ่ง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น และปัจจุบันก็เป็นเรือที่ไว้สำหรับต้อนรับแขกผู้ใหญ่ หรือคนที่มีชื่อเสียงที่เดินทางมาเที่ยวที่มุกดาหารครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเราเห็นออกไปใช้งานเนี่ยทุกวันไหมหรือว่าปีหนึ่งกี่ครั้ง
ก็บ่กำหนดแหล้วครับ เวลาเพิ่นมีงานพุ่นแหละครับ เวลาทั้งการทั้งงานเพิ่นมีงาน เอาไปแห่นั่นแห่นี่หรือสิเอาไปไอ้ ทำธุรกิจในใดของเพิ่นแต่ละเทื่อแต่ละปีนี่ก็บ่หลายครั้งปานใดดอกครับ
สองสามเทื่อได้ป่ะครับ
เห็นอยู่ ได้อยู่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ได้ครับ
มูลค่าการประกอบเรือเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท และใช้งานจริงในช่วง สองถึงสาม ปีแรก แต่หลังจากนั้นกลับปล่อยทิ้ง ก็ทำให้ภาคประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่คุ้มค่า และรูปแบบการก่อสร้างการต่อเรือ อาจจะไม่เหมาะสมกับลำน้ำโขงที่มีน้ำไหลเชี่ยว และมีโขดหินจำนวนมากใต้แม่น้ำหรือไม่ครับ
พี่น้องประชาชนคนมุกดาหารนะครับอยากจะให้หน่วยงานราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง หรือว่าเป็นฝ่ายบริหารท้องถิ่นท้องที่นะครับให้คำนึงถึงงบประมาณเงินภาษีของพี่น้องประชาชนว่าการดำเนินการตามโครงการหรือแผนงานต่างๆยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเรือท่องเที่ยวเนี่ย นะครับในจำนวนวงเงินเกือบยี่สิบล้านเนี่ยอยากจะให้สอบถามชาวบ้านด้วย นะครับอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้วย ว่าการใช้เงินงบประมาณตรงนี้ซึ่งเป็นเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเขาเห็นด้วยหรือไม่มันคุ้มค่าหรือไม่มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหรือไม่
เรือสำราญมุกดาหาร ปรินเซส กว้าง เก้า เมตร ยาว สามสิบเก้า เมตร เป็นเรือสองชั้น รองรับนักท่องเที่ยวได้ครั้งละ สองร้อย คน ในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ งบประมาณในการต่อเรือ ยี่สิบ ล้านบาท และเริ่มประกอบต่อเรือกัน ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี สี่เก้า แล้วเสร็จวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ผ่านมากว่า สิบห้า ปีเรือสำราญลำนี้กลับถูกจอดทิ้งไว้มากกว่านำไปใช้ประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยว เดี๋ยวต้องติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ว่าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรครับ